สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันกรวรรณนาแก้วค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ กรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคม จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อบูรณาการโครงข่ายทางหลวงท้องถิ่นและทางหลวงชนบท อำเภอพบพระอากาศร้อนจัดทำให้ผลผลิตหอมแดงเน่าเสีย เกษตรกรผู้ปลูกได้รับผลกระทบขาดทุน เทศบาลนครแม่สอดจัดการเลือกตั้งหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุชุมชนในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดทั้ง ยี่สิบ ชุมชน กรมทางหลวงชนบทจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อบูรณาการโครงข่ายท้องถิ่นและทางหลวงชนบทค่ะ ที่ห้องบอลรูมโรงแรมเซ็นทาราแม่สอดฮิลรีสอร์ท กรมทางหลวงชนบท กระทรวงคมนาคม จัดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อบูรณาการโครงข่ายทางหลวงท้องถิ่นและทางหลวงชนบท โดยมีนายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดการสัมมนา และนายสามารถเพิ่มตระกูล ผู้อำนวยการสำนักงานชนบทจังหวัดตากเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีตัวแทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ เก้า อำเภอของจังหวัดตากเข้าร่วมประชุมกว่า สี่ร้อย คน การจัดสัมมนาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการพิจารณาและให้ข้อเสนอแนะต่อแผนที่โครงข่ายทางฉบับร่างที่จัดขึ้นว่ามีความเหมาะสมสอดคล้องกับยุทธศาสตร์จังหวัดและกลุ่มจังหวัดหรือไม่อย่างไร โดยการดำเนินโครงการดังกล่าวกำหนดให้ดำเนินการแบบมีส่วนร่วมใน สาม ขั้นตอน ขั้นแรกเป็นการกำหนดหลักเกณฑ์การวิเคราะห์และคัดแยกสายทางซึ่งได้ดำเนินการแล้วเสร็จไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาใน สี่ จังหวัดตัวแทนภาคเหนือ ขั้นที่สองเป็นการร่วมการตรวจสอบข้อมูลสายทาง การให้ข้อคิดเห็นเสนอแนะ รวมทั้งร่วมกันตรวจสอบข้อมูลสายทางในพื้นที่เพิ่มเติม และในขั้นสุดท้ายเป็นการร่วมประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อบูรณาการโครงข่ายทางในระดับจังหวัด
ท่านให้ความสำคัญ นะครับผมไปอุ้มผางมาเนี่ยเขาบอกว่า ถนนนี้เป็นของอบจเครื่องจักรอบจบอกว่าเขาไปขุดน้ำไปขุดสระไปกัน ไอ้ไอ้แมคโครตัวเดียวต้องทำสุภาพอย่าง อันนี้เราต้องมาดูให้ความสำคัญตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเราต้องมองในเรื่องว่าวันนี้สมมตินำจะนำผลผลิตทางการเกษตรออกไปเนี่ยออกไปได้รวดเร็วยังไง นะครับแล้วการข้ามไปต่อไปเนี่ยโลกมันจะไร้พรมแดนเรื่อยๆมันจะจางเรื่อยๆเพราะมันเป็น เอ ซี เรา
ชุมชนจอกจอจัดการประชุมผู้สูงอายุประจำเดือนพฤษภาคม โดยในครั้งนี้ได้มีการส่งมอบตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุคนใหม่ค่ะ ชมรมผู้สูงอายุชุมชนจอกจอจัดกิจกรรมผู้สูงอายุ โดยนางสาวอับสรดวงใจ ประธานผู้สูงอายุชุมชนจอกจอ และนายสำราญนามราช ประธานชุมชนจอกจอนำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนจอกจอ จัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพ พร้อมประชุมประจำเดือนพฤษภาคม โดยมีนางบัวไหลบุญส่ง รองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด เดินทางมาเป็นพี่เลี้ยงสัญจร โดยเริ่มด้วยกิจกรรมการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ พร้อมการให้ความรู้แนะนำในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ การจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนพฤษภาคม รวมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุ ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์สังคมและจิตใจ การตรวจวัดความดันโลหิตสูง กิจกรรมนันทนาการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน สามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค มีสุขภาพที่ดีขึ้นตามลำดับ ซึ่งในวันนี้ได้มีการส่งมอบหน้าที่ตำแหน่งประธานผู้สูงอายุชุมชนจอกจอ ให้แก่ประธานคนใหม่ คือนายเฉลิมผู้เฉลิมตระกูล พร้อมการแนะนำคณะกรรมการ หลังจากการเลือกตั้งเมื่อคืนที่ผ่านมา อำเภอพบพระสภาพอากาศร้อนจัดทำให้ผลผลิตหอมแดงได้รับความเสียหายเน่าเสียจำนวนมากค่ะ ที่บ้านรวมไทยพัฒนาหนึ่ง เกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากหอมแดงที่ปลูกไว้เน่าเสียทั้งแปลง นายราวิภาชาวนันทวิทย์ เกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงเล่าว่า เนื่องจากในปีนี้อากาศร้อนมากกว่าทุกปี ทำให้พื้นดินที่ปลูกมีสภาพร้อนจัด ถึงแม้จะรดน้ำให้ความชุ่มชื้นก็ตาม แต่ส่งผลให้หอมแดงที่ปลูกไว้สุกและเน่า หลังจากปลูกได้เพียงเจ็ดวันสำหรับปีนี้เป็นการปลูกหอมแดงสามรุ่น รุ่นที่หนึ่งในช่วงเดือนพฤษภาคม รุ่นที่สองช่วงเดือนสิงหาคม และรุ่นที่สามช่วงเดือนพฤศจิกายน นายจิรศักดิ์แซ่สง ผู้ใหญ่บ้านบ้านรวมไทยพัฒนาหนึ่ง ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบไร่เกษตรกรผู้ปลูกหอมแดงที่เสียหายแล้ว และกล่าวว่า ปีนี้คาดว่าเกษตรกรบ้านรวมไทยพัฒนาหนึ่ง จะปลูกหอมแดงประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ไร่ แต่เดือนพฤษภาคมเกษตรกรปลูกแล้วอากาศร้อนจัดมาก หอมแดงจึงเกิดเน่าเสียจำนวนมาก ประมาณ สิบห้า ไร่ โดยการแก้ไขปัญหาต้องขุดเอาหัวหอมแดงขึ้นมาก่อน เพื่อทำการเก็บไว้เป็นหัวพันธุ์แทน เพราะหากว่าไม่เก็บหัวพันธุ์ที่เน่าออกจะปลูกต่อไม่ได้ ทำให้เชื้อเน่าหรือเชื้อรายังอยู่ในแปลงปลูกหอมแดง ซึ่งหากปลูกต่อไปจะทำให้ผลผลิตเน่าเสียได้ ขณะนี้ได้รายงานความเสียหายให้กับเกษตรอำเภอพบพระ และนายอำเภอพบพระทราบต่อไป เทศบาลนครแม่สอดจัดการเลือกตั้งหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุ ยี่สิบ ชุมชน ในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้กองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครแม่สอด โดยนางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมจัดการเลือกตั้งหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุ ยี่สิบ ชุมชน โดยจัดเลือกตั้งวันละ สี่ ชุมชน ในวันแรกประกอบด้วยชุมชนจอกจอ ชุมชนสันต้นปิน ชุมชนปูแดง และชุมชนชุมพลพัฒนา วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ชุมชนวัดหลวง ชุมชนอิสลาม ชุมชนบัวคูณ และชุมชนบ้านทุ่ง วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ชุมชนประชารักษ์ ชุมชนสองแควสอง ชุมชนอินทรคีรี และชุมชนสองแควหนึ่ง โดยผลการเลือกตั้งหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนปูแดง มีผู้อาสาสมัครหนึ่งคน คือหมายเลขหนึ่ง นางอาภรณ์แสนเอื้อย ได้คะแนน สามสิบหก คะแนนทางด้านชุมชนสันต้นปิน มีผู้ลงสมัครจำนวน สี่ คน หมายเลขหนึ่ง นายสุทินหมูถึง ได้คะแนน สามสิบสอง คะแนน หมายเลขสอง นายศรีวรรณกาเครือคำ ได้คะแนน สิบเจ็ด คะแนน หมายเลขสาม นายศรีคำปันแก้ว ได้คะแนน สี่ คะแนน และหมายเลขสี่ นายบุญธรรมจันยา ได้คะแนน สอง คะแนน ทางชุมชนจอกจอมีผู้สนใจลงสมัครจำนวน สอง คน คือหมายเลขหนึ่ง นายเฉลิมผู้เฉลิมตระกูล ได้คะแนน ยี่สิบหก คะแนน และหมายเลขสอง นางสายใจสุดเกต ได้คะแนน สาม คะแนน และชุมชนชุมพลพัฒนา มีผู้ลงสมัครจำนวน สอง คน คือหมายเลขหนึ่ง นายองค์อาจสันคชา ได้คะแนน สามสิบห้า คะแนน หมายเลขสอง นางสมบูรณ์สุปรีทวีบูรณ์ ได้คะแนน สี่ คะแนน ส่วนทางด้านชุมชนอิสลามได้จัดการเลือกตั้งหัวหน้าผู้สูงอายุในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม มีผู้สนใจลงสมัครหนึ่งคน คือหมายเลขหนึ่ง นายประเสริฐมากศรี ได้คะแนน สามสิบแปด คะแนน
เบอร์หนึ่ง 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 เบอร์สอง เบอร์หนึ่ง
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ